หมูกระจก อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาพี่น้องมามือนี้ได้ตำสัวแซ่บๆเนาะจ้ะสิกินกับอันนี้หมูกระจกค่ะพี่น้องอันนี้มวยสั่งมาจากร้านประจำเลยค่ะซื้อเพจเพิ่นร้านประจำซื้อ TikTok เพิ่นกะร้านประจำช่องจริงเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ อู้ หมูกระจก กระปุกนี่ห้าร้อยกรัมเลยค่ะพี่น้องสองร้อยบาทเนาะจ้ะ ห้าร้อยกรัมสองร้อยบาทได้บักหลายนะคะพี่น้องอู้เต็มเลย อู้ อืม กรอบ อร่อย บ่เหม็นหืนเด้อค่ะพี่น้อง อืมอร่อยมาก มาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน หมูกระจกกินกับตำซั่ว นัวๆค่ะ กรอบๆ แซ่บจ้ะพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ฮ้อนอ้าว ตำซั่วใส่อันนั้นพร้อม กระเทียมโทน กระเทียมโทนดอง ใส่ปูนาดองนำ หมูกระจกแบบแซ่บพี่น้องมันบ่แข็ง สองร้อยบาทได้บักหลายหนึ่งกินเบิดนี่กะกระปุกไมโครเวฟเก็บไปใส่งานต่อได้พี่น้อง ตำซั้วหมูกระจก เข้ากันเข้ากันพี่น้อง ปูนาดองตัวใหญ่ๆ รอบนี้อยากเข้มแหน่จักหน่อยพี่น้องปูนาดอง อืมพี่น้อง แซ่บ นัว กรอบ อร่อย บ่เหม็นหืนเลยค่ะพี่น้อง หมูกระจก เพิ่นเฮ็ดใหม่ทุกมื้อ ทำสดใหม่ อืม สุดยอด ป๊าด ปิดฝาไว้ เดี๋ยวลมเข้า สั่งมาเพื่อน้องนำผู้ละกระปุก <laughs> แซ่บนะจ๊ะพี่น้อง กรอบบ่แข็ง อิ่มแล้วจ้ะพอดีมวยกินกาแฟมาเมื่อหันนี่กาแฟกับซ้ำเขาครึ่งจาน อิ่มพอดีค่ะพี่น้องข้าวเที่ยง นั่งแพ็คของอยู่ หิวข้าวก็เลยตำซั่วกิน กินกับหมูกระจกของร้านประจำค่ะพี่น้อง อันนี้มวยสั่งมาสองกระปุกเลย กระปุกหนึ่งห้าร้อยกรัมสองร้อยบาท ถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิมเดี๋ยวหมวยทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์เด้อจ้ะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็คือเก่านะคะพี่น้องถ้าหมวยกินสดด่วนหรือว่ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ